เมื่อเป็นผู้สูงอายุ สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือโรคภัยต่างๆ ซึ่งปัจจุบันโรคที่ผู้สูงอายุนิยมเป็นคือ ความดันโลหิตสูงร้อยละ 33.69 เบาหวานร้อยละ 15.3 ปวดเข่า ปวดหลังร้อยละ 10.5 โรคหัวใจร้อยละ 4.83 ส่วนหนึ่งมาจากการไม่ออกกำลังกาย เช่นเดียวกันกับที่นี่ ตำบลโคกเจริญ อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา ที่ผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวมากมาย
เมื่อก่อนนะคะหมู่ที่ 8 บ้านสวนพลูนะคะเจอปัญหาคือประชาชนไม่พึ่งตนเองด้านสุขภาพนะคะมีอะไรก็นิยมไปหาหมอที่คลินิกเกิดผลเสียทางด้านสุขภาพนะคะอย่างเช่นที่เห็นได้ชัดเจนคือโรคอ้วนนะคะแล้วก็เบาหวานความดันมีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้น
และด้วยการมองปัญหาเรื่องสุขภาพของคนในชุมชนนี่เอง จึงทำให้ชาวบ้านหันมาร่วมกันส่งเสริมการออกกำลังกาย ซึ่งการออกกำลังกายของที่นี่ไม่ใช่การออกกำลังกายแบบทั่วไป
พอดีตอนนั้นโนรานะคะซึ่งเป็นศิลปะทางใต้นะคะกำลังจะหายไปจากทางบ้านเราก็มีการทำประชาคมแล้วก็ชวนกันคุยว่าเราน่าออกกำลังกายแบบโนรา
ยายว่างนี่นี่เมื่อยตามแขนตามขาตามนี่มือ
ตามโคตามเดินได้หมด
ตามโคตาม
โอ้ยยายมาชวนน้องเทียนไปออกกำลังกายแกนะเมื่อยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ค่ะ
แกตรงนี้แล้วก็ไปออกโนราเอโรบิก
เออยายก็ปล่อยอันนี้
ไป
ออกกำลังกายอัน
จ้าจ้าจ้าไปนะ
ค่ะ ไป
ไปเปลี่ยนชุดไป ออกกำลังกายโนราบิกแกที่อนามัยกันดีบ้าไป
โนราบิกเป็นสัญลักษณ์ของภาคใต้แล้วเราก็นำมาประยุกต์เพื่อให้เป็นการแสดงออกซึ่งท่าทางที่ใช้ประกอบกับการออกกำลังกาย ซึ่งจะเห็นว่าผู้สูงอายุของเราจะมีกิจกรรมที่ต่อเนื่อง และก็ทำกันอาทิตย์ละจันทร์พุธศุกร์
ท่วงท่าที่ใช้ในโนราบิก คือท่าที่ประยุกต์จากมโนรา ซึ่งมีการพัฒนาให้กลายเป็นท่าทางง่ายๆ ทำตามได้ ซึ่งทำให้ผู้สูงวัยสามารถทำตามได้อย่างเพลิดเพลิน
ในส่วนของอบต.โคกเจริญก็ได้สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณกิจกรรมต่างๆของผู้สูงอายุ และก็ได้เน้นในเรื่องของผู้สูงอายุส่งเสริมในเรื่องของ กลุ่มอาชีพของให้กับผู้สูงอายุ โดยการทำโครงการให้กับองค์กรต่างๆที่เข้ามามีส่วนร่วม
ผลที่เกิดขึ้นที่เห็นได้ชัดเจนคือกลุ่มผู้ป่วยหรือว่ากลุ่มเสี่ยงลดลงอย่างชัดเจน คนที่ปวดเมื่อยปวดข้อปวดเข่าก็หายนะคะ แล้วสุขภาพจิตดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความสามัคคีในกลุ่ม
ทำให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายนี้คือว่าตามข้อตามเข้านี่มันจะไม่เคล็ดค่ะ มันจะไม่เคล็ดมันจะไม่ปวดไม่เหนื่อยค่ะ
ได้สุขภาพดีและถึงอารมณ์ก็ดีค่ะ ซึ่งได้มาพบเพื่อน หลายๆคน บางคนเขาอารมณ์ไม่ดีอยู่ที่บ้านยายก็ชวนเข้ามาว่ามาออกกำลังกายแบบโนราบิกนี่ดีมาก
ตอนนี้ขยายเครือข่ายไปที่โรงเรียนด้วยค่ะ ในปี 2552 เราได้รับรางวัลโครงการสสสดีเด่นของประเทศ 1 ใน 20 โครงการดี
โนราบิกคือตัวอย่างหนึ่งของการสร้างสุขภาวะที่ดี โดยการนำวัฒนธรรมมาประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกาย ซึ่งทำให้วัฒนธรรมไม่สูญหาย และทุกคนมีสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกัน